บทที่ 24 การต่อรายชื่อ จริงๆ โอกาสการต่อรายชื่อมันมีโอกาสทุกโอกาสนะครับ ทั้งตั้งแต่ตอนปิดการขายได้ ทั้งตอนส่งมอบกรมธรรม์ทั้งรวมไปถึงการบริการ รวมไปถึงการทักทายพูดคุยนะครับ มันมีโอกาสเสมอ และมันทำให้อาชีพนี้โซ่ไม่มีปลาย หากเราแก้ปัญหาเขาได้จริง หากเราช่วยเขาได้จริง หากเราแก้ปัญหาได้ตรงประเด็นจริง การต่อรายชื่อง่ายมาก ไม่ยากเลย เพราะเขารู้ว่าเขาได้อะไร เขาก็จะบอกต่อนะครับ การที่นำแบบไปขายแบบประกันไปขายเนี่ยมันต่อรายชื่อค่อนข้างจะยากในปัจจุบัน เพราะแบบประกันที่ให้ผลตอบแทนด้านการเงินตอนนี้มันน้อยมาก มันน้อยจริง ๆ คนที่จะขายได้ขายดีอยู่ยงคงกระพันก็คือคนที่ขายเนื้อหาสาระความจำเป็นความสำคัญของกรมธรรม์ประกันชีวิตได้ จึงจะอยู่ได้อย่างดีกินอร่อยเติบโตอย่างแน่นอนนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากตามขั้นตอนตามที่ผมพูดมาทั้งหมด 20 กว่าขั้นตอนที่ผ่านมาเนี่ยท่านอยู่ได้อย่างดีอย่างแน่นอน ฝึกปฏิบัติ ฝึกทีละข้อ ฝึกทีละเรื่องนะครับ แล้วท่านจะสำเร็จครับ